ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีที่ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ มื้อนี้แครอทก็มายืนอยู่ หาดจอมเทียนเนาะครับ อยู่ตรงนี้มันเป็น หาดจอมเทียนที่ เขา ถมใหม่ครับพี่น้องถมใหม่ครับ ก็ เพิ่นถมออกมาเพิ่นถมออกมาใหม่ เนี่ย โอ้สวยงามครับพี่น้องครับ FC ทุกท่านผู้ใด มาแล้วก็ มาเที่ยวเด้อครับเด้อหาดจอมเทียนพี่น้อง คือเป็น สถานที่แห่งใหม่ เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยมีคนหรอกไปเขาก็เพิ่นก็ พยายามครับพี่น้อง เพิ่นก็ ช่วงนี้เป็น ช่วง เปิดใหม่เนาะ ก็แขกบ่ค่อยมีดอก ผมอีพา พี่น้อง ไปพา FC ทุกท่าน หรือพี่น้องสุผู้สุคน ไป เบิ่ง แครอทก็ไปไปมาเนาะพัทยานี่ เป็นเวลาหลายปีแล้วล่ะก็ อยู่ในนี่บางครั้งก็ทำมากินแหน่อย่างแหน่ จังซี่ กะ บ่ได้คิดว่า หม้องนี้ สิมีเรือครับมีเรือเป็นเรือ บ่แม่นเพิ่นนั่นขึ้นมาใหม่เด้อครับ เป็นเรือเพิ่นที่ขายของเพิ่นไปหาปลาข้างใน นี่แหละเป็นกุ้งหูปูปลาพี่น้อง ที่เพิ่น หาได้มาเพิ่นก็เอาขึ้นมาขายนี่เป็นหาดจอมเทียนครับ เป็น โอ้เพิ่นเฮ็ดมาเป็น หลายๆปีได้เป็น 30-40 ปีแล้วมั้ง50 ปีที ตั้งแต่ ตรงนี้เป็นป่า แต่ก่อนนี่ ชายหาดนี่อยู่พุ่นเด้ครับ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงเตียงนี่ครับ น้ำทะเลก็อยู่ตรงนี้ตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ แต่เพิ่นถมทรายขึ้นมานี่ เรือเพิ่นจัดสรร มองงามครับมองงามดีครับพี่น้อง คือลักษณะว่า ก็ สวยงามครับ นี่แหละเพิ่นหาปลาในนี่ อยู่พุ่นกะ เนี่ยเพิ่นหาปลาอยู่ตรง ทะเลนี่แหละเพิ่นก็เอามาขายหม้องนี้เป็นปลาสดๆนะครับ ครับ ครับพี่น้องครับ โอ้ปลาอย่างน้อเนี่ยเนาะ
ปลากระเบนกับปลา เป้าเหลี่ยมจ้า
ปลากระเป็นกับปลาเหลี่ยม
ใช่จ้า
โอ้อันนี้เพิ่นไอ้เรือนี่จะเพิ่นดูโดนแล้วติครับ
จ้า
เรือเพิ่นขึ้นนี่อยู่โดนแล้วติ
อยู่ตรงเนี้ยจ้ะ
เมื่อมันเป็นของ
เป็นประมงพื้นบ้าน
เป็นประมงพื้นบ้านก็เก่าๆเนาะผมก็บ่ได้คิดว่ามันนั่นผมก็เลยอยากถ่ายไปให้พี่น้องเบิ่งถ่ายไปให้พี่น้องเบิ่ง
ถ่ายได้ถ่ายของทะเลได้
ครับ เพราะว่าผมบ่คิดว่าเป็นเรือที่ชุมชนปัญหาป่าเราขึ้นมานี่นะบ่ตรงนี้
อันนี้จะเป็นประมงพื้นบ้านคือเรือขึ้นอยู่แต่ก่อนเลย ดั้งเดิมเลย
ตรงนี้มันก็เป็น คือเป็นที่เจริญนะเนาะแต่บ่คิดว่านั่นแต่ว่าเพิ่นจะจัดสรรแต่ก่อนนี่เรือที่ไปอยู่พุ่นเด้เนาะเรือที่ไปอยู่พุ่นนี่ไปเลย เรือที่ไปอยู่พุ่นนะ เดี๋ยวนี้เขาถมสายที่ขึ้นมาเนี่ยมันก็สวยงามนะ ครับ
ที่แรกจะมีสองที่จะมีตรงนี้กับตรงนู้นแต่ที่นี้เขาเอามารวมกันหมด
ดีแล้วแหละผมว่ามันก็จะได้ทำมาหากินเนี่ยด้วยนี่ เพราะว่า
รวมกันนะดี
ครับขออนุญาตขอบคุณหลายๆครับ ผมก็ว่าอย่ามายัง เอ้า ปูเนี่ยกันซื้อเราอีปี
ถ่ายรูปอย่างเดียวไม่ซื้อปูด้วยอ่ะ
ครับ <laughs> เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับไอ้มันโลเท่าไหร่พี่
ต้องซื้อปูด้วย อันนี้500จะคัดเอาเลือกเอาเลย อันนี้350กุ้ง900
อืม
เป็นทุกตัวนะอันนี้ตรงนี้ปูเป็น
ปู
ขึ้นทุกวัน
แล้วเราไปนึ่งที่ไหนอ่ะพี่
เนี่ยเรามีที่รับจ้างนึ่งข้างบนโลละ50 บาทพร้อมน้ำจิ้มค่ะ
อ่า
จะกินตรงนี้ได้เลย
นี่จับตรงนี้เลยพี่จับตัวเขาไม่มีพิษ
ครับ
อร่อยฮะปลานั้นน่ะฉันกินแล้ว
ผมก็ไม่เห็นนะผมว่าตรงที่เจริญแท้ๆนี่ก็ยัง มีเรืออันนี้อยู่
ไม่อนุรักษ์ไว้
ครับ ครับอนุรักษ์ไว้นะพี่นะเป็นที่นั่น
อันนั้นโลละ 400ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อันนี้ฉันเป็นคนเริ่มแรกเลยที่จับจองที่ตรงนี้ไว้เมื่อก่อนนี้เขาจับจองเตียงกันฉันไม่ได้เอาเตียง
โอ้ดีดี ครับ
ฉันเอาที่ตรงนี้ฉันได้แค่ฉันได้มา13 เมตรไว้ให้จอดเรือเนี่ย
ครับ
แล้วพอมามันก็เริ่มขึ้นเริ่มขึ้น
นั่นแหละ
เพื่อนของเพื่อนเพื่อนของเพื่อนมาทำแต่ตรงนี้ไม่มีพม่าเขมรเพราะฉันไม่รับให้เข้ามาทำตรงนี้
ครับ อ่าครับครับครับ
ไม่เอาเพราะพวกนี้ปกครองยาก
ก็ใช่แล้วก็ให้คนอย่างพวกเราเนาะไอ้
ใช่
คนไทยเราอะไรเนี่ย
คนไทยเรา
แล้วก็เรือไทยเรานี่แหละไอ้
เออ คนไทยปนลาวตรงเนี้ย <laughs> เออ
ครับ ครับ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  เพราะว่ามันก็คือมันเป็น
มันไปมันมาตามญาติพี่น้องไงเพราะพี่น้องมาทำคนอย่างเงี้ยมันก็ตามกันมาอย่างเงี้ยเออ
มันเป็นคล้ายๆแบบว่าเป็นทรัพย์สินของเราแล้ว
ใช่
ที่ทำมาหากินไหนเนี่ย
ใช่ เออ
มัน โอ้มันสุดยอดแล้วเนี่ยผมว่ามัน
มันเผื่อจะได้ตรงนี้นะฉันไปเมืองมาหลายครั้งแล้วนะคนจ้องจะเอาไปกลางเตียงหมดอ่ะ มึงไปเมืองฉันก็ไปเมือง ฉันจะไปค้านว่าไม่ให้ไงฉันจับจองไว้ก่อนใช่
ใช่ ไม่ ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าตัวนี้มันเราต้องสู้เพื่อตัวเองไงนะ
ใช่ เมื่อก่อนเนี้ยมันจะมีดอกร่มเห็ดอ่ะเห็นนะก็ก่อนเนี้ยไม่มีร่มแบบนี้นะจะมีดอกเห็ด
ครับ ครับ ครับ
สมัยที่ขึ้นดอกเห็ดนั่นแหละฉันจับจองไว้ เอาไว้กลางเอาไว้วางเรือ
อ๋อ
เรามีแค่สามลำมาก่อนต้นเลยนะตั้งแต่ต้นเลยได้สามลำแล้วก็มาก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีก
ครับ ครับผม อ่าอ่าอ่า
เออ
ได้ขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ มันได้ขึ้นมาเรื่อยๆคือไงอ่ะมันมาตอนเนี้ยถึง50ลำมาสองท่ารวมกันอ่ะ
เพราะว่ามันกินได้ชั่วลูกชั่วหลานนะพี่เพราะว่า
ใช่
ตัวนี้เราขึ้นมาเราก็
เราขายกันเองเราไม่รับของมาขาย
เดี๋ยวครับ ครับครับครับ
เราไม่เอาของมาขายไม่ให้ขายเลยเราจะขายเฉพาะของเราที่ขึ้นจากเรือเช้าหมดนี่คือเลิกไม่ได้ขายทั้งวันนะ
เออ ก็ก็ ก็คนที่อยากจะขายก็ไปเอาของในเรือนั่นแหละมาขาย
ใช่เอาของในเรือมาขาย
ก็พอได้กำไรก็ว่ากันไปเออ
เออ มันไม่ใช่ให้ของในเรือเพราะว่าเจ้าของเรือจะขายเอง
ครับครับโอ้ตัวตุลัง
ทุกลำ ไม่เมียก็ลูกอย่างเงี้ยมาขายเอง
อ่า
คนอื่นไม่ให้มาขายด้วย
มันก็จะบานไปเลยมันก็จะ
ใช่ไม่ให้คนอื่นมาขายเลยนอกจากเราจะขายเราเอง
ดีดีดีมันต้องมีกฎระเบียบอย่างนั้นนะพี่
ใช่มีกฎระเบียบอยู่ของท่าเรือเนี่ย
ถ้างั้นก็บานทุกคนเขานึกตลาดนอกก็มาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เลยไม่ให้มาขายเลยเออ
ครับ ครับครับครับ
เราจะขายของเราเอง
ครับครับครับ
หาเองขายเองตรงเนี้ยไม่รับมาขาย
ครับครับ ครับ เพราะว่ามันก็คือ
เอาอะไรไหมคะกุ้งไหมคะ
อ่า
กุ้งโล900ค่ะ
ไอ เพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินของเราเนาะของมันเป็นเอ๊ะขอโทษนะคุณพี่มันมีมากี่ปีแล้วเนี่ย
ใช่ ตรงนี้เหรอ
ครับผม
ฉันมาตั้งแต่อายุ32อยู่ตรงนี้ที่ขอท่าที่จับจองนะ 32
อ่ะ สาม
แล้วตอนนี้ฉัน65แล้วอะ กี่ปีอะ 30กว่าปีแล้วอะค่ะ
อืม 30 กว่าปีแล้ว
ค่ะที่ฉันอยู่ตรงนี้มาทุกวัน30กว่าปีแล้ว
เนี่ยผมแม่มาเอ้าเรือทำไมมาเกยอยู่นี่
เยอะจังแก
เออผมก็ว่าเนี่ยเรือขึ้นมานี่มันไม่เยอะหรอกแต่ฝั่งเนี่ย
เออ ตอนนี้มันเยอะ
แต่ก่อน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 
ใช่นี่แหละตรงนี้แหละฉันอยู่ตรงนี้มาก่อนเลยมีแค่นี้แหละ
แต่เนี่ย อ่า แต่ก่อน
อ่า
เรือจะอยู่ตรงนู้นนะพี่เรือจะอยู่ตรง
ใช่ใช่เอาขึ้นไปข้างบนนู่นเลยโคนไม้นู่นแหละค่ะ
ครับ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  ตรงนั้น
เออแล้วพอก็ถมที่นี่เราก็เลยต้องลงมาอยู่ข้างล่าง
อ่า เออ ครับมันจะมีสามลำสี่ลำอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เมื่อก่อนเนี่ย
แต่ว่าผมก็ชอบมันเป็นของเก่าๆเพราะว่ามันหาดูยากแล้ว
ไม่มีแล้ว
ถ้าจะไปดูก็ไปดูที่นู่นน่ะ
ต้องไป
ตลาดโพนาเกลือ
นาเกลือ
แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างนี้มันไม่สวยอย่างนี้ไง
เราก็ไม่ได้ขึ้นแบบนี้ไม่ได้เดินดูไม่ได้เดินดูไม่ได้เออใช่
เออครับมันแคบครับมันแคบ
อีตรงนี้เราเดินดูได้
ก็คือก็ แต่อันนี้เนี่ย
เออเราดูได้สัมผัสกับตาเลย
แต่ว่าผมไปเห็นที่นั่นนะเอ้ผมไปเห็นที่ระยอง
ที่ระยองก็มี
ก็เหมือนกันแต่ว่าเขาก็ไม่เจริญเท่านี้หรอก
เออเพราะว่า
แต่ว่าเขาก็จะเป็นหย่อมของเขาอะอยู่ของเขา
เป็นกระหย่อมกระหย่อมเป็นกลุ่มกลุ่ม
ประมาณอะไร เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกลุ่มเพราะว่าเขามาแต่ว่าความเจริญขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหม
ก็จะอยู่เป็นกลุ่ม ดูกุ้งไหมคะ
มันมาเรื่อยๆครับ
กุ้ง 900 ค่ะ
เพราะว่าไอ้ตรงนี้น่ะมันหานั่นไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวผมกลับมาดูพี่เดี๋ยวผมกลับก่อนครับเดี๋ยวผมดู
ไปเรื่อย
เดี๋ยวผมไปดู
นู่นแหละค่ะ
ครับ เพราะว่าก็อาจประชาชนเห็นก็เขาก็จะมา
ใช่
น่าจะมาซื้อมาเลย
ตอนนี้คนกรุงเทพเขามามันจะมากินของสดตรงเนี้ย
ครับ ไม่ก็คือคนไม่รู้จะไม่รู้เลยเว้ยว่าตรงนี้อะ
ใช่
มันเป็นเรือแบบเนี้ยเรามาดูเรือด้วยไง
ใช่
เรือเป็นเรือโบราณนะเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรือว่าต้นไม้ใหม่
มันมีรุ่นใหม่มาก็เป็นไฟเบอร์
หา ครับหาดูยากแล้วเนี่ยนี่เขาทำเนี่ย รุ่นพ่อรุ่นแม่มาอะไรเงี้ย
รุ่นพ่อรุ่นแม่จริงๆ
ครับ เนี่ยดูเรือเขาเรียกกันเรืออะไรอะคุณพี่เนี่ย
อันนี้ก็เรียกเรือไม้เลยฉันก็ไม่รู้เลยมันเรือแบบเนี้ยแต่นี่เป็นไฟเบอร์
เป็นไฟเบอร์กลาสใช่ไหม
ใช่เต็มลำเนี่ยไฟเบอร์เนี่ย
แต่ก่อนเนี่ยผมเห็นจอดอยู่นู่นไม่เป็นอย่างนี้นะมันจะเป็นเรือไม้เราอะแต่เขามาทำใหม่ๆหมดแล้วนะเป็นวิวัฒนาการแต่ว่าคงไม่เหลือไว้แล้วมั้ง
ยังเหลืออยู่นั่นน่ะ
น่ะ
ไม้น่ะยังเหลืออยู่
อ๋อ
เหลือ
ยังเหลืออยู่ จะร้องจะหัวมัน จะเห่าทำไมเพื่อนจะเห่าทำไม จะเห่าทำไมมานี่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  โอ้ตัวเท่ากันเลย ครับ มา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  นี่ครับพี่น้องนี่เป็นเรือเป็นเรือเป็นเรือ เป็นเรือไอ เป็นเรือชุมชนเพิ่นเป็นเรืออันนั้นเพิ่น ครับ เป็นเรือชุมชนเป็นเรือหาป่าเพิ่นครับ พี่น้อง โอ้กุ้งนี่เพิ่นหาจากทะเลนั่นแหละ อันนั้นเป็นไอ้อย่างก็ล่ะ เป็น พี่ใหญ่ครับอันนั้นเกาะอะไรครับเกาะช้างใช่ไหมเกาะช้างใช่ไหม
เกาะล้าน
เกาะล้านเกาะล้านครับโอ้ ผมจำผิดอันนี้เกาะล้านเกาะล้าน ครับ